พบพระเก่า วัด เขาตองเมืองลับแล เฟซบุ๊ควัดเขาตองเมืองลับแล จังหวัดกาญจนบุรี ได้ชี้แจงว่า ตั้งใจจะทำแท่นวางพระสังกัจจายน์ที่พระพ่นสีเสร็จ อยากหาที่ประดิษฐานเลยคุยกับกรรมการว่าทำแท่นใหม่ที่ศาลาของศาลเก่า เราจะได้ไม่ต้องสร้างศาลาใหม่ กรรมการก็เห็นดีด้วย เลยทำการทุบแท่นเก่าออก ก็เลยเจอพระชุดนี้เป็นของอดีตเจ้าวาด และได้คุยกับกรรมการกันแล้วว่าจะต้องเก็บเข้ากรุที่เก่า ไม่ขอจำหน่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อไม่อยากเป็นข้อครหา ก็จะฝังไว้ที่แท่นเดิม เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการเอามาโปรโมทเป็นกรุแตก จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน
ใช่สมบัติโกโบริแน่นอน คุณโยมเสียวิชัยเอ้ย โอ้ยทองประมาณ5 ตันคงไม่ถึงมั้งป่าใจโอ้ยอย่าให้เจ้าวาดดีใจขนาดนั้นสิ เอ้ยเอาแค่พระพอมั้ง
รายการลูกทุ่งเพื่อนกัน
อยากจะไปข้างนอกป่าอยากจะไปข้างนอก
ครับช่วงนี้นะฮะขอขอบคุณไปยังแฟนรายการของเรานะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาอย่างเหนียวแน่น
เฮ้ยทำไมไหนี้ลายแบบนี้ล่ะ
วันนะครับจะรับประทาน
ไหลายอะไร
ท่านแรกนะครับ
นะเราไปยศไหลายอะไรนะ
นะฮะ คุณลุงแก้วแซ่อึ้งอายุ 66 ปีอยู่บ้านเลขที่
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
24/8 หมู่ 10 ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
อ้าวตอนนี้โยมมาช่วยแล้ว นี่โยมมาช่วยแล้วนะ
จังหวัดปทุมธานีครับคุณลุงแก้วแซ่อึ้งเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาสุขภาพไม่คล้ายกับคนอื่นๆนะครับ
ไปเอาไปข้างนอกก่อน เอาดูเอา
ก็มีปัญหาในเรื่องของโรคภูมิแพ้มีอาการจามมีไอนะครับแล้วก็มีน้ำมูกตลอดเวลาเลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อผ้าเปื่อยหมดแล้ว
อ้าว
เย็นนะครับก็จะมีอาการแพ้มาก
โอ้มีดังด้วย
อีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งเก่าๆนะครับผมมาเจอรายการของโปรเมวันเข้าก็เลยฟังมาตลอดเลยทีเดียวฟังมานานแล้วก็ฟังมาเป็นปีแล้วแล้วก็ได้สั่งโปรเมวันไปรับประทานมา2 กล่องแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะสั่งเพิ่ม
เปื่อยหมดแล้วนี่ขาด
มียันอีกด้วย
อีก 1กล่องเพราะว่าใกล้จะหมดแล้วก็ขอบคุณไปที่คุณลุงแก้วแซ่อึ้งด้วยนะครับ
อ้าวลุ้นแล้วนะลุ้นแล้ว
อีกท่านหนึ่งนะฮะ
โอ้โหพระเพียบเลย
โอ้โห
จังหวัดชัยภูมิครับ
โอ้
โอ้โห
พระเพียบ
แล้วก็ฝังเมื่อไหร่เนี่ย
อายุ 74 ปีนะฮะอยู่บ้านที่ 75 หมู่ 1 ตำบลบ้านเขียง
โอ้
ภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ
พระผมก็เยอะ เปื่อยหมดแล้ว
เปื่อยหมดแล้ว
คุณยายบัวขาวก็บอกว่ามีปัญหา
ชื้นไง
เจอความชื้นน่ะ
เป็นโรคกระเพาะอาหาร มีความดันสูงด้วยนะครับ
ข้างล่างจะชื้นป่ะ
ต้องเทออกมา
มาเจอรายการลูกทุ่งของพรหมเพชร
หาผ้าหาผ้าหาผ้า
ลองเทเรื่องเล่าของบุคคลต่างๆ
เดี๋ยวเราไปเอาผ้าอยู่ เดี๋ยวรอผ้า
เลยสั่งซื้อพรหมเพชรวันมารับประทานหนึ่งกล่อง
ปากน้ำ
ปากน้ำ
อดีตเจ้าวาด
ของอะไรเจ้าว่า
นี่น่าจะเป็น นางฝัก
นางฝัก หลวงพ่อสีดำมีไหม มีสมเด็จ โอ้เก่าเหมือนกันนะ แห้ง
ของอดีตเจ้าวาดนั่นเลย
โอ้
เปิดวิทยุมาเจอรายการลูกทุ่งของพรหมเพชรวันเข้าก็เลยฟังมาหลายเดือนแล้ว ชื่นชอบรายการนี้เพราะเพลงเพราะดีและก็มีสาระประโยชน์มีความรู้ให้ฟัง
ไม่รู้
สั่งพรหมเพชรวันรับประทานหนึ่งกล่องตอนนี้ใกล้
สมบูรณ์เลยนะ
นะครับสั่งเพิ่มอีกหนึ่งกล่องขอบคุณคุณ
โอ้ยังสวย
สมเด็จอะไรนะ
ยังสวยอยู่เลยเก่าแล้ว มีแห้งๆเก่าๆก็มี
ตำบลครน อำเภอสวีจังหวัดชุมพร นะครับคุณอุทัย
หลายองค์หลายแบบอยู่
เจ้าวาด นั่นแหละ แตกแล้ว
ต้องไปตากแดดมันจะชื้นๆเงี้ยพอนะ
น่าจะ20 กว่าปี
โอ้ย30นี่20 กว่าปีแล้วดิ30 กว่าปีแล้วดิ ปีอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
อุทัยด้วยนะฮะ ทางรายการก็ขอขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการ
ตอนนี้โยมมาช่วยแล้ว
พรหมเพชรวันไปรับประทานนะครับก็ขอให้ทั้งสามท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เป็นแฟนรายการของเรานานๆนะครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะคุณปราณี นะฮะอายุ49 ปีจากตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่
โอ้
จังหวัด
ตอนนี้ให้พระ เรียงสมเด็จ ใส่ในพานเอาไว้ แยกบางส่วน
ผู้การรับประทานของเราด้วยนะครับ พฤติกรรมของเราอย่างเช่นในเรื่องของการสูบบุหรี่และใครที่รู้ตัวว่านะสูบบุหรี่อยู่นะครับก็ควรจะ ถ้าหากว่าไม่อยากจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะแล้วก็รักษาน้ำหนักตัวอย่าให้อ้วนเกินไปนะครับ ลดอาหารที่มีไขมันสัตว์
ก็เอาไว้ให้ใครมารับชม
ตรงนี้มีพระธาตุด้วย
องค์นี้มีพระธาตุด้วยว่า
น้ำมันมะพร้าวน้ำตาล ของหวานนะ กินผลไม้มากๆนะครับ แล้วก็กินข้าวตอนเย็นกินข้าวที่ไม่ไขมัน
ก็
แบบนี้นะฮะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะอย่าให้เกิดอารมณ์เครียดนะครับ
นี่มีพระธาตุด้วย
ความเครียดนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็อย่าไป
เอาไว้ให้ญาติโยมมารับชมกัน
มีสององค์มีสององค์ พระธาตุ
มีอะไรลองอีกไหมข้างหน้า เราไม่มีกระดาษมาลองสักชั้น ลองข้างหน้าสักชั้น
อืม
เอาใครจะมาก็มาโดยไวนะ
เดี๋ยวจะหมด
มาก่อน
เดี๋ยวจะหมด
ป่าจายหายไปไหนแล้วป่าจายว่า5 นาทีจะมา
พอ
เงียบหายเลยป่าจายอ่ะ
ต้องมามีคนมาชมแน่เลยครับเปิด ปุ๊บก็จะมาชมเลย
เดี๋ยวค่อยแยก แล้วเดี๋ยวเอา จตุคาม ฝังใหม่ ชุดนู้นเดี๋ยวฝังใหม่แล้วกัน ชุดนี้ดูเดี๋ยวเก็บไปก่อน แต่คิดว่าเป็นเนื้อผง เนื้อผงมั่ง เนื้อไอ เนื้อดินเผาบ้าง ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านได้มาจากไหนนะ นำมาฝังเอาไว้ ก็หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านมรณภาพไปเมื่อ ปี 2544
พญานาคว่าจระเข้จระเข้ จระเข้ นะ
เดี๋ยวก็จะเอาเก็บเอาชุด สมเด็จเก็บไว้ เอาชุดสมเด็จเก็บไว้แล้วกัน เดี๋ยวนอกนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ ซื้อไห มาฝังต่อ ก็ชุดนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน จะค่อยว่ากันอีกทีนึง
แบกแล้ว
ตอนนี้กำลังทุบหา ไหที่สองจะเจอไหม ว่าไงคณะกรรมการ โกยออกหมดยัง พอที่จะมีไหที่สองไหม
วัด มีวัดสร้าง สององค์
ว่าบดีจะทำการบูรณะ ศาลาศาลเมื่อก่อนนี้เป็นศาลเจ้าพ่อเขาตอง พอดีเปลี่ยนเดี๋ยวนี้หลวงพ่อเขาตอง ก็จะอยู่ที่ศาลนี้ แล้วศาลนี้ก็ว่าจะ เอา ทำแท่น เพื่อ นำพระสังกัจจาย เอามาไว้ประดิษฐานที่นี่ที่องค์ที่พ่นเสร็จแล้ว เปิดวันนี้ทุบก็ได้ มีพระบางส่วน ที่หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านได้ ฝังเอาไว้ก็มี เนี่ย ชุดสมเด็จ ก็ให้พระนับ กี้ก็ได้เท่าไหร่นะ79 องค์79 องค์ ส่วนในบางส่วนก็นี่เป็นของ จตุคามรามเทพ หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดก็เขียนยันปิดเอาไว้ปิดฝาไหเอาไว้ ปิดฝาไหเอาไว้ ก็เป็นบางส่วน แต่คิดว่าก็น่าจะดีอยู่ชุดนี้ เพราะว่าหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่าน ไปที่ไหนมั่งอะไรบ้างบางทีท่านได้มาท่านเก็บเอาไว้เมื่อก่อนนี้เต็มเลย เราถึงจะสร้างแท่น ท่านก็จะ เอาบรรจุ ไว้ในใต้ฐาน ถ้าคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าฐานชุกชี ฐานชุกชี ก็คือฐานพระ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นฐานชุกชีเหมือนกัน ตอนนี้ก็ทางคณะกรรมการและพระ กำลังช่วยกัน ทุบ ไม่ใช่ทำลายนะ เพื่อเอามา หา จัดระเบียบ เดี๋ยวจะทำแท่นใหม่ ก็เจอมาแล้วหนึ่งไห ไหที่สองก็ยังไม่รู้ว่าจะมีไม่มี ตอนนี้ พระและกรรมการก็ได้ช่วยกันอยู่ กำลังลุ้นกันอยู่ อ้าวก็จบแค่นี้แล้วกัน ต่อแล้วกันตอนนี้กำลังให้พระ ได้เรียงสมเด็จดูว่ามีอะไรบ้าง ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ไปด้วย ตอนนี้ทุกอย่าง อยู่ในคลิปหมด พระก็ไม่สามารถที่จะจิกไปได้
โดนอัด
ตอนนี้เจ้าวาดยืนคุมเอง ตอนนี้กำลังยืนคุมเอง ก็ มี นี่สมเด็จน่าจะเป็น ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะองค์นี้ เนื้อดินเผา นี่เนื้อดินเผา ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น สมัยก่อนท่านเคยบอกว่ามีสมเด็จ เนื้อ หอย เขาเรียกหอยอะไรล่ะ
ปูนเปลือกหอย
หอยปูนอะเมื่อก่อนเนี้ย เนี่ย ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ตรงนี้น่าไม่รู้หลวงพ่ออะไร
หลังใบโพ
นี่คือของหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดทั้งนั้นเลย ท่านได้นั่นเอาไว้สมัย ทำแท่น ก็สมัยดังๆก็จตุคาม จตุคามรามเทพ ที่สมัยนั้นดังมาก ก็รู้สึกว่าท่านจะสร้างอยู่รุ่นหนึ่ง ตอนเหลือก็จะมาบรรจุ ที่ท่านหลังนี้
มีนางกวักด้วยนะ
โหขึ้นปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
ก็ กี่องค์สมเด็จกี่องค์ ทั้งหมด2 4 5
แถวละ5 10 20 30 40 50 60 70 78 79องค์ครับ
50 79 องค์ โอ้เลขสวยมาก แต่จตุคามนี่ไม่ต้องนับ
งวดนี้19ลอตเตอรี่ไปไหนแล้ว
ไม่ต้องนับ
ลอตเตอรี่
นับแต่สมเด็จ79 องค์แล้วก็ นางกวัก นางกวัก4 องค์เลยนะ4 5 2 4 6
ผู้หญิงชอบค้าขายนางกวักค้าขายดี แม่ค้าต้องเอาไป กวัก
นี่ก็จะเป็นของเขาเรียกอะไรล่ะ สุพรรณน่ะ
ผงสุพรรณ
นี่คือของสุพรรณน่ะ ก็คิดว่าน่าจะ เก็บต่อไหม หรือยังไงดี เดี๋ยวต้องประชุมกับกรรมการอีกทีหนึ่ง ว่าสมเด็จนี้
ค้าขายแม่ค้านางกวัก
สมเด็จก็จับคาบแล้วในองค์นี้ มีคาบเลย ตรงนี้ดูจับคาบเลย
สององค์
จับคาบไป2 องค์ ตรงนี้
นี่นะนี่
ก็เดี๋ยวค่อยประชุม คณะกรรมการ ว่า จะเอายังไงฝังต่อ หรือว่าจะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำแท่นใหม่นะ ก็ได้รับชมแล้ววันนี้ สองไลฟ์สด ก็ดูเอาเองละกัน จบแค่นี้ละกัน
หลักฐานภาพขึ้นด้วย
ก็ดูเอา ตรงนี้ ก็
70 79
ฮะ
79 องค์นะครับสมเด็จ บอก
79 องค์
หวยเยอะทุกอีก79 สมเด็จ ระเบิดเลย ระเบิดเลยเอา79นี่
แต่จตุคามนี่เยอะโอ้โห
คราวนี้นับไม่ไหว
นับไม่ไหว นับไม่ไหวแน่จตุคามสงสัยก็ต้องฝังกุเก่า
ว่า เพราะบางองค์นี่ติดกันเลยเอาออกไม่ได้ ติดกัน
ตอนนี้
นางพญา
ก็ไม่รู้ว่าจะมีต่อไหม ว่าไงยาวยาวัชกรมีต่อไหม ไม่มีแล้ว หมดแล้วใช่ไหม
นาง
ตอนนี้กบแล้ว คุยหมดแล้วทุกอย่างแล้ว
นางกวักมี12 องค์แม่ค้าแม่ขาย สำหรับแม่ค้าแม่ขายนางกวัก
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็พอดี นี่อีกท่านหนึ่งก็ไม่ได้ทุบออกท่านนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาบูรณะ ของ อันนี้เอา เพราะว่ากล่าวว่าจะทำแท่นพระสังฆจาย